สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมครับ ตอนเช้ามื้อนี้อยู่หน้าบ้านครับ อากาศสดชื่นสบายๆ ได้ยินเสียงไก่ขันมาครับ ไก่ข้างบ้านครับ บรรยากาศสบายๆ อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งมะนาวใหญ่ครับ มะนาวไร้เมล็ด ใหญ่อีหลีครับเบิ่งเทียบกับมือผม ใหญ่ ออกลูกอีกแล้วครับ ลูกทั้งปีเลยนะครับ นี่ขนาด ลูกเต็มต้นเลยครับนี่มีหลายขนาด อันนี้ขนาดใหญ่ อันนี้ขนาดกลางๆ นะครับ มีหลายไซส์ ดกครับดก ดกมาก มาดกอีหลีครับ ในขณะเดียวกันออกดอกออกไม้ก็มีครับ นี่ดอกกำลังออก โอ้มันออกลูกตลอดปีเลยครับ มีลูกใหญ่ลูกกลาง ออกดอก มีลูกกลางๆลงเนี่ย เต็มเลยครับดกขนาดเลยโอ้ ตัวไหน อยากปลูกอะ ปลูกไว้นะครับเด้อมะนาวไร้เมล็ดมะนาวใหญ่ น้ำดีน้ำหลาย นี่ลูกใหญ่ ดกครับดกปลูกง่าย อันนี้บ่ได้ตั้งใจปลูกหรอกครับเนี่ย <laughs> พอดีเพื่อนบ้านเอามาให้ใส่กระถางไว้หน้าบ้าน นี่ จนกระถางแตกมันสงสัยรากมันทะลุกระถางแล้วก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย ก็เลยเป็นหมาก ดก น้ำกระไหล นะครับ น้ำไหลอีหลี ไหลเมล็ดน้ำ แต่ว่าความหอมก็อาจสิบ่สู้บักนาวน้อยปานใด สู้บักนาวแป้นบักนาวหยังบ่ได้ความหอม แต่ก็พอใส่ได้อยู่ นะ แต่มันดกอาศัยว่าลูกดกออกลูกทั้งปี ออกลูกทั้งปี ชม สวนรอบๆบ้านไปครับ อันนี้ก็สมุนไพรกันว่านหางจระเข้ครับนะ งาม ใช่พวก แผลจากไฟไหม้น้ำร้อนลวกเลยได้ผลดีมากเลยครับนี่ว่านหางจระเข้ ใส่มันสิเป็น เจลแปะไปเลยมันสิเย็นครับ ส่วนอันนี้ก็คือ กระชายขาวนี่กำลังมาแรง อันนี้ปลูกทิมๆไว้ในกระถางครับขึ้นงามงาม ที่เขาบอกว่า กินต้านโควิดนะครับ บำรุงร่างกายกระชายธรรมดาเท่านี้แหละ อันนี้ก็บ่ได้ตั้งใจปลูกหรอกครับ ก็คือ มันเหลือจากซื้อมาเฮ็ดอาหารแล้วก็ เอาเสียบๆไว้ในกระถางเนี่ย ก็ขึ้นงามครับ ส่วนอันนี้คือเรียก watercress เนาะนี่อันนี้ ก็เสียบๆไว้กัน อันนี้มะนาวแป้นเนี่ยกำลังออกดอกขึ้นกันมะนาวแป้น น้ำไหลขึ้นกันนี่ครับ มะนาว ปลูกทุกอย่างครับ อันนี้กิ่งมะนาวที่ตอนใหม่กิ่งตอนใหม่หลายเป็น5-6กิ่งอยู่ครับ ตอนทิ้งไว้มะนาวแป้นมะนาว ส่วนอันนี้คือ อะโวคาโด สองต้นเลยครับนี่ ซื้อลูกมากินแล้วก็เสียบเม็ดทิ้งไว้มันสิได้กินมันเนาะครับผมบ่เคยปลูกกัน แต่เขาว่ามันน่าสิได้กินเนี่ยอะโวคาโดเงาละเม็ดกว่าละ ต้นนั้นก็2 เม็ดละ เสียบไว้ อะโวคาโด ส่วนอันนี้เนาะ ม่อนไข่บ่เนี่ย อันนี้ก็ เอาเม็ดเสียบทิ้งไว้สงสัยต้องได้ย้ายออกครับตัวนี้ มันอยู่ใกล้กับอะโวคาโด เสียบทิ้งไว้ เดี๋ยวค่อยเอาไปลงสวนนะนี่ ม่อนไข่ กิ่งมะนาวมะนาวแป้นพวกนี้ พืชผักสวนครัวรอบบ้าน ส่วนกระถางนี่เป็น หอมลาบที่ได้มาจากน้องปิ่นครับ มาเสียบไว้หอมลาบกับมิ่นมาผสมกัน ปลูกทิ้งไว้กระถางติดอยู่ครับ น้องปิ่น โขกน้องหน้าบานิพนธ์ไหมาครับมาปลูกไว้ในกระถาง นะครับเป็นหอมลาบ หอมลาบกับมิ่นว่าปัญหามาได้อย่างนี้สองอย่างเนี่ยปลูกติดอยู่ นะครับ หอมลาบนี่ได้มาจากฝั่งลาวเด้อน้องปิ่นมา ปลูกไว้ปลูกทิ้งไว้ กินกับลาบแซ่บ ส่วนฝั่งนี้เป็น watercress ครับนี่ ตาพลามันปลูกเสียบๆไว้โอ้เด็ด ออกไปปั่นกินเพื่อสุขภาพครับปั่นน้ำผัก งามครับนี่งามอยู่ watercress ตอนแรกมันมีแมงเจาะใบหลายๆครับอันนี้เพิ่นเอาอันน้ำส้มควันไม้ มาผสมน้ำหดดีขึ้นเลยครับ แต่กี้มันสิเป็นใบจังซี่ใบเป็นหูจ้องปองแกงแปง นี่จังซี่ พอเด็ดเยอะหน่อยไปว่าเลยหดน้ำส้มควันไม้ผสมน้ำ หดน้ำ หายเลยครับแสดงว่าแมง นี่ฟังนี่ watercress ทั้งหมดนะครับปลูกในกระถางเนี่ย คือขยายง่ายครับเอามาเสียบคือต้นหอมนี่เอาแยกๆออกมาเสียบในกระถางนะครับ งามงาม อันนี้ปลูกใส่กระถาง แยกออกมานี่ เป็นกระถางไป watercress กะกินสดก็ได้ แต่ส่วนมาก รสชาติก็บ่แซ่บปานใดหรอกครับเอามาปั่นกินเพื่อสุขภาพนะ มันสิมีวิตามินหลายอยู่นะ watercress มัน บ่ได้มากินสดกินแบบสลัดก็ได้ นะแต่ส่วนมากอยู่นี่ ป้าพลาเพิ่นเอามาปั่นผสมกับแนวอื่น ผสมกับ พวกผลไม้ต่างๆมันก็เป็นน้ำผัก เพื่อสุขภาพ ทางนี้กับพี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดไว้โดนแล้วใส่ยังบ่เบิดเดี๋ยวต้องขยายอีกครับอันนี้มันเข้มข้นละใส่ได้ละ นะครับ นี่คือ สวนผักสวนครัว ส่วนท่านี้ก็เป็นพวก ผักชายาหรือผักผงชูรสนะฮะ อยู่น้ำหัวเนี่ย ผงชูรส อันนี้เป็นต้นมอนครับมอนเบอรี่กำลังออกดอกไหมออกหมากไหม นี่พอดีตัดแต่งกิ่งไว้ล่ะก็สิออกเริ่มออกหมากออกดอกออกหมากครับกำลัง คันเราเก็บหมากเสร็จเนี่ยเราต้องตัดแต่งกิ่งมันสิแตกยอดใหม่แล้วออกดอกครับต้นมอน ปลูกบ่ยากอันนี้กำลังออกหมาก ส่วนอันนี้เบิดไปแล้ว มะม่วงหาวมะนาวโฮเก็บเบิดไปแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วกำลังแตกใหม่ครับ กำลังแตกยอดใหม่เดี๋ยวจังนั้นก็คงสิออกดอกคือกัน ผมตัดแต่งกิ่งไป มะม่วงหาวมะนาวโฮ มีต้นหนึ่งได้กินทั้งปีคือกันนะครับ พอตัดแต่งกิ่งได้เห็นไหมครับเริ่มสิออกดอกคือกันนี่ออกดอกละ แสดงว่าออกดอกตลอดปีบ่มีฤดูกาลนะครับมะม่วงหาวมะนาวโฮ ใช้ได้เลย มีต้นเดียว ได้กินทั้งปี ติดอยู่กับต้นหม่อนเนี่ย หม่อนก็กำลังออกมาเพื่อน ออกหมาก ก็ได้กินทั้งปีคันเฮาขยันตัดแต่งกิ่ง หม่อน ส่วนทางนี้ก็เป็นแป้นพิจิตร มะนาวแป้น อันนี้ก็ออกลูกทั้งปีครับนี่ลูกกำลังใหญ่ มีบางส่วนกำลังออกดอกอีกนี่ กำลังออกดอกก็มี ทั้งต้นทั้งสูงก็เป็นหมากมีหลายไส้ครับ หมากน้อยหมากกลางหมากใหญ่ เห็นไหมครับ ดกนี่ก็ได้ มะนาว แป้น กินบ่ทันกันมะนาวปีนี้ดกครับ ต้นสูง ว่าจะตัดแต่งกิ่งไว้ก็ได้แต่งเพราะว่ามันออกดอกตลอดก็เสียดายก็เลยบ่ทันได้แต่งว่าสิแต่งมันเลยสูงครับนี่มะนาว สงสัยต้องได้แกงตัดแต่งกิ่งไว้ มะนาวแป้น ออกดอกเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ มะนาวแป้น กินตลอดปี แต่กิ่งมันสูงครับต้องตัดแต่งกิ่งไว้จังซี่นี่ ว่าสิแต่งยามใดก็ มันยังออกดอกเรื่อยๆเสียดายก็เลยบ่ได้ตัดแต่งจักเทื่อมันเลยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับออกหมากไปเรื่อยๆนี่คือมะนาวอยู่ข้างบ้านเอง ส่วนท่านนี้ก็เป็นชะพลู ให้ผักอีเลิศนะครับกับปลูกแซมข้างหัวครับ อันนี้ก็หลายขึ้นง่ายครับ เป็นพืชสมุนไพรคือกัน ขึ้นง่าย อยู่ข้างต้นมะนาวมะนาวแป้นอีก ต้นหนึ่งคือกัน ออกมาคือกันมะนาว เป็นชะพลู ผักอีเลิศ ใส่ออม ส่วนอันนี้ก็เป็น มะนาวที่เขาตอนไว้ นะกำลังแตกยอดตอนไว้ตอนกิ่งไว้ ส่วนฝั่งนี้เป็นเตยหอมครับนี่เป็น อยู่ข้างรั้วบ้านนี่ เตยหอม งามอันนี้ก็ปลูกง่ายครับ แห้งตัดแห้งแตกนะครับนี่ตัดแล้วก็แตกใหม่นี่ แตกเตยหอม เป็นสมุนไพรให้กันครับต้มน้ำ ใส่ใบเตยจักใบสองใบไว้ใส่ กรอกน้ำใส่ขวดใส่ตู้เย็นนี่โอ้กินแล้วสดชื่นดีนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ผักหวานบ้านอันนี้เขาเรียกผักก้านตรง ผักหวานบ้านหรือผักกันตรง อันนี้ก็ แตกใบยิ่งตัดยิ่งแตกขึ้นกัน ส่วนอันนี้ก็ต้น ใบมอนต้นมอนนะ เตยหอม ผักผงชูรสผักชายา ผักสวนครัวครับ ปลูกเข้ากันไปน้ำขังรั้วบ้านเนี่ยพื้นที่น้อย อันนี้ก็ต้นมอนอีกต้นหนึ่งเนี่ยพอตัดแต่งกิ่งแล้วก็เริ่มออกหมาก เนี่ยครับกำลังแตกหมาก หมากต้นหม่อนกำลังออกหมาก พอตัดแต่งกิ่งปุ๊บมันก็สิแตก ดอกออกดอกออกหมากออกผลเลย มันจะสมุนไพร ผักสมุนไพรส่วนอันนี้ ผู้ใดมักกินลาบครับเนี่ย เขาเอิ้นต้นเพียฟ้านครับเพียฟ้านทางนี้ เพียฟ้านกินกับลาบแซ่บครับลาบปลาลาบ หมูลาบเนื้อยังได้เบิดนะครับนี่กินกับลาบเข้ากันดีกับลาบปลามันจะออกขมๆนิดๆเอิ้นต้นเพียฟ้านอันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไว้ ตัดแล้วมันก็แตกยอด ส่วนอันนี้เป็นต้นเม็กครับผักเม็ก บ่ได้ตัดแต่งมันก็เลยนี่อันใดตัดมันก็สิแตกยอดมาจังซี่ต้นเม็กผักเม็กกินกับ ลาบกับก้อยกุ้งเข้ากัน ก้อยกุ้ง บ่ได้ตัดแต่งกิ่งไว้นะมันสิ คันตัดแต่งกิ่งมันสิออกยอดอ่อนจังซี่กินใบอ่อนครับ ผักเม็กผักเม็ก ส่วนอันนี้ พลูคาวหรือข้าวตองข้าวท่องเนี่ยเขาเรียกพลูคาว ก็ปลูกทิมๆไว้ครับ ส่วนนั้นก็อยู่ในกระถาง พลูคาว นะครับ ทางพุกกันนี่ก็คือเป็น หญ้ารีแพรนะครับเนี่ยตัวนี้ที่เห็นนี่หญ้า สมัยหนึ่งนี่กำลังฮิตๆกันหญ้ารีแพร นะครับ ที่ฮิตกันพอดีได้ต้นหนึ่งมาเขามาปลูกทิ้งไว้มันก็ขึ้นครับ หญ้ารีแพรที่เขาเดินกัน ประโยชน์ก็หลายอยู่นะครับนี่ ลองไปเบิ่งสรรพคุณทาง Google ครับ ส่วนนี้เป็นละมุดครับ ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วครับนี่ สูงขนาดเลย น่าสิออกหมากมั้งปีนี้น่าสิออกยังไม่เห็นดอกครับ ละมุด ซื้อต้นมาได้ปีหนึ่งละสูง2 เมตรกว่าแล้วครับ ละมุด ส่วนอันนี้อยู่ทางหลังบ้านเป็น เครือยานางครับยานาง เต็มตามหัวบ้านเลย ยานาง หลังบ้าน ปรากฏว่ามีเครือฟักทองหรือมะอือ มาขึ้นอันนี้บ่ได้ปลูกครับ ทิ้งเม็ดไปหลังบ้านมันขึ้นมาเกี่ยวกับเครือยานาง สะออนแต่บางเน่าเลยเมล็ดนี่แล้วครับนี่ออกลูกทั้งปีเลยนี่ ออกดอกน้ำเป็นหมากน้ำหมากน้อยหมากกลางหมากใหญ่ให้นี่กำลังออกดอกไม้ก็มีในต้นเดียวกัน ออกดอกไม้ดอกตุ้มๆดอกบานๆเป็นหมากน้อยๆหมากใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง หมากออกมากลางๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาประมาณนี้ จนมาถึงหมากใหญ่เลยครับนี่ ที่รุ่นนี่ ใหญ่เต็มที่ สอนครับ นี่ มะนาวไร้เมล็ด งามมีเลยครับออกลูกดก เป็นพวงอยู่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะดกอีดีครับ เบิ่ง โอ้ดก ขันเป็น <laughs> ขันมันหวานคือสมเกียงนี่คือสิโอ้สุดยอดเลยนะแต่นี้มันเป็นบักนาวครับ บักนาวนะครับว่ามันสมูนะ เห็นนี่คือบักนาว เอ้ยทางนี้แห้งคักมัน ดกคัก ว่า ดกอีหลีครับ บ่ได้เห็นหยังมันเลยเนี่ย มันดกดกเองมันครับนะ เสียดายเนาะมันบ่เป็นมันบ่หวานคือบักเกี้ยง มันหวานเนี่ยโอเคอยู่ มันใหญ่เอาปลูกไว้เบิ่ง ครับบ่ค่อยได้กินหรอกมันบักนาวน้อยก็หลายอยู่อันนี้บักนาวใหญ่ มะนาวไร้เมล็ด มันดก สวยงามปลูกไว้สวยงาม คนนะหมากมันมาเอาแล้วครับ ดกอีดีบ่ธรรมดาครับ ลงมาลากดินลงมา พี่กิ่งมัน จนมาถึงดินพี่ละ เป็นพ่วงขึ้นมานี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามีถูกกิ่ง ดกอีดี มะนาวไร้เมล็ด ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ